สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นะลาวสตาร์วันนี้ก็ตรงกับวันอังคารนะครับวันอังคารนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับเอามาชมกันเลยนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะเอาจดไปให้เวลา2 นาทีนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ก้มหัวก่อนมันปวดคอ เหนื่อยมาก จดไปนะครับจดไปนะ จดไปนะครับ5 กับ 6นะเด่นนะ เสียงเข้า5 กับ 6นะครับ จดไปนะครับจากนั้นนะ ครับจดนะครับโอเคนะตามนี้จดทันนะจดไม่ทันก็ หยุดวิดีโอไว้พักไว้นะครับเราก็จดเอาแคปหน้าจอไปก็ได้นะครับตามนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ